สวัสดีครับ วันนี้ผมและเพื่อนๆจะมานำเสนอในหัวข้อระบบไหลเวียนเลือด รายวิชาพ32101 สุขศึกษาและพละศึกษา เสนอครูชินรงค์ สุมธิรำ โดยมีสมาชิกดังนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมนายพิชาภูวงศ์ประโคน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2เลขที่ 6 ครับผม
นางสาวเนตรนภา ปึกทอง ชั้น ม.5/2 เลขที่ 9 ค่ะ
นางสาวปริษาสมานเมืองเลขที่ 11 ม.5/2
นางสาวนิชพัฒน์สิงห์เลขที่ 20 ชั้นม.5/2
สวัสดีครับ ผมนายธนากรพนสิน ชั้นม.5/2 เลขที่ 23 ครับ
นายสุรยุทธ์พนีรำเลขที่ 29 ชั้นม.5/2 ระบบไหลเวียนเลือด ความสำคัญของระบบไหลเวียนเลือด อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบไหลเวียนเลือด การทำงานของระบบไหลเวียนเลือด และการเสริมสร้างและดำรงประสิทธิภาพ การทำงานของระบบไหลเวียนเลือด
ความสำคัญของระบบไหลเวียนเลือด มีความสำคัญต่อร่างกายดังนี้ 1. หัวใจทำหน้าที่บีบตัวเพื่อให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย 2. เลือดนำก๊าซออกซิเจนไปสู่เซลล์ต่างๆในร่างกาย และ 3. เลือดยังนำน้ำและแร่ธาตุไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเช่นกัน 4. เลือดนำแอนติบอดีที่เป็นภูมิคุ้มกันโรค โดยอาศัยกระบวนการสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อกำจัดสิ่งแปลกปลอม และ 5. เลือดนำฮอร์โมนไปสู่เซลล์ต่างๆในร่างกาย
อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบไหลเวียนเลือด หัวใจควบคุมการไหลเวียนของเลือด เลือดและหลอดเลือด รับเลือดจากหัวใจแลกเปลี่ยนอากาศ อาหารและสารต่างๆ ระหว่างเลือดกับเนื้อเยื่อ น้ำเหลือง หลอดน้ำเหลือง และต่อมน้ำเหลือง เป็นตัวกลางแลกเปลี่ยนสารต่างๆ ระหว่างเซลล์กับหลอดเลือดฝอย
การทำงานของระบบไหลเวียนเลือดนะครับ ข้อที่ 1 หลอดเลือดดำเข้าสู่หัวใจห้องบนขวา โดยที่หลอดเลือดดำจากอวัยวะส่วนบน เข้าสู่หลอดเลือดดำ superior vena cava ส่วนหลอดเลือดดำอวัยวะส่วนล่าง เข้าสู่หลอดเลือดดำ inferior vena cava ครับ ข้อที่ 2 หัวใจห้องล่างขวา รับเลือดจากหัวใจห้องบนขวา โดยที่มีลิ้นหัวใจปิดกั้นระหว่างหัวใจห้องบนขวาและหัวใจห้องล่างขวา เพื่อไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับครับ
การทำงานของระบบไหลเวียนเลือด 3 เมื่อหัวใจบีบตัวเลือดไหลเข้าสู่หลอดเลือดแดงพัลโมนารีด้านซ้าย และหลอดเลือดแดงพัลโมนารีด้านขวา โดยมีลิ้นหัวใจพัลโมนารีกั้นเพื่อไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับ แล้วนำเลือดไปฟอกที่ปอดขวาและซ้าย เพื่อรับออกซ ซิเจน จากนั้นไหลกลับมาหัวใจห้องบนซ้าย 4 หรือจากหัวใจห้องล่างซ้ายไหลไปทางหลอดเลือดแดงใหญ่เอออร์ตาโดยมีลิ้นหัวใจเอออร์ติกกั้น หัวใจห้องนี้มีผนังหัวใจที่หนาที่สุดเพราะต้องสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย
การสร้างเสริมและการดำรงประสิทธิภาพของระบบไหลเวียนเลือดนะคะ อันดับแรกคือการกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ค่ะ และต้องกินให้เพียงพอต่อปริมาณที่ร่างกายต้องการด้วยค่ะ 2. ลดปริมาณอาหารที่มีไขมันสูง 3. ควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ 4. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 5. ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส 6. งดสูบบุหรี่ และสุดท้ายตรวจสุขภาพประจำปีด้วยค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ และหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ขออภัยมา ณ ที่นี้ ขอบคุณครับ